มานอนข้างๆ เรา เดี๋ยวจะตามได้ตาทับตาย บ่ไหวแล้วครับ ต้องจับออก จับออกครับ ไปไสไปนำครับ ต้องจับออกเป็นข้างนอกครับ มาก็มานอนนำครับ โอ้ย นี่ลูกไก่ป่า ลูกไก่ป่าครับ แม่เป็นไก่ต่อ พ่อเป็นไก่ป่าครับ พ่อเป็นไก่ป่าแท้ครับ เป็นลูกไก่ต่อครับ เป็นลูกไก่ป่าเลือดร้อยครับ เป็นไก่ป่าเลือดร้อยครับ พันธุ์ผสมครับ เหลือตัวเดียวครับ เหลือตัวเดียวครับ ก็คือคนเลี้ยงครับ คอกนี้ก็มีสามตัว ตายไปแล้วสองครับ เหลือตัวเดียวครับ ก็แม่มันก็ ผมก็จับแยกไปให้เอาไปเป็นไก่ต่อ ต่อไก่ป่าอยู่ทางพุ้นละ ทางสวนยางครับ ทางสวนยางอยู่ทางนาคำใหญ่ บ้านก้อง จังหวัดนายูง จังหวัดอุดรธานีครับ นี่ครับ ลูกไก่ป่าครับ ลูกไก่ป่าคนเลี้ยงครับ ครับ แต่ว่ามีโซนอีกตัวหนึ่งครับ มีโซนกลุ่มหนึ่งคือว่าผมเลี้ยงอยู่ครับ อันนี้คนเลี้ยงครับ อันนี้คนเลี้ยงครับ ซุมอันนี้คนเลี้ยงครับ ซุมที่ว่าแม่มันเลี้ยงก็อยู่ในนั้นครับ เนี่ยครับ ซุมแม่ที่ว่าแม่มันเลี้ยงก็อยู่นี่ อันนี้คนเลี้ยงครับ อันนี้คนเลี้ยงครับ คนเลี้ยงครับ คนเลี้ยงก็มีตัวเดียวครับ คนเลี้ยงก็มีตัวเดียวครับ มีตัวนี้ตัวเดียวครับ คนเลี้ยงก็มีตัวนี้ตัวเดียวครับ ครับ ให้เบิ่งครับ ครับ คนเลี้ยงก็มีตัวนี้ตัวเดียวครับ ยังงงๆ เลยครับ งงครับ มาพ้อหมู่ พ้อหมู่หลายอยู่ในท่อครับ ก็นี่ครับ ลักษณะของลูกไก่ป่าแท้ อันนี้ลูกไก่ป่าแท้นะครับเด้อครับ อันนี้เป็นลูกไก่ป่าแท้ครับ อันนี้เป็นลูกไก่ป่าแท้ ลูกไก่ป่าแท้ก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ อันนี้คือเป็นลูกไก่ป่าแท้ครับ ตัวนี้บ่มั่นใจว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับ แต่ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่คือลูกไก่ป่าครับ การเลี้ยงลูกไก่ป่าก็เป็นลักษณะนี้ครับ ครับ เป็นลูกไก่ป่าครับ บ่แม่นว่าจะมีตัวเดียวครับ บ่มีครับ อันนี้ก็คือให้เบิ่งครับ ไอ้ตัวเดียวที่ผมเลี้ยงครับ ไปทางพุ้นแล้วครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่นี่ครับผม กลุ่มนี้อยู่นี่ครับผม ครับ กลุ่มนี้ก็อยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมโชว์ครับ เป็นเคสพิเศษครับ เป็นเคส for case by case เคสนี้เป็นเคส for show ครับ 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 ให้เบิ่งครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่คือรุ่นเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ครับ รุ่นเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ แต่ก็เอามาให้ตัวนี้เลี้ยง แต่ตัวนี้บ่เลี้ยงครับ ตัวนี้จิกครับ พอจิกก็ต้องเอาออกไปอีกสองตัวครับ เอาออกไปสองตัว ตายไปตัวหนึ่งครับ ก็เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ก็เลยเข้ากลุ่มนี้บ่ได้ครับ เข้ากลุ่มนี้บ่ได้ครับ นี่คือลูกไก่ป่าแท้ พันธุ์ผสมไก่ต่อครับ พ่อของไก่ ลูกไก่กลุ่มนี้ คอกนี้ก็เป็นไก่ป่าแท้ 100% จากป่าธรรมชาติครับ อันนี้ลูกไก่ป่าแท้ 100% ครับผม แม่ก็ไก่ต่อนี่แหละครับ เชื้อสูงครับ เป็นไก่ป่าแท้เลือดร้อยครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ไก่ แม่ไก่เลี้ยงครับ บ่แม่นคนเลี้ยงครับ ผมบ่ได้เลี้ยงครับ สิจับบ่ได้ครับ สิเข้าใกล้บ่ได้ สิบินอย่างเดียวครับผม นี่คือให้เบิ่งลักษณะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ครับ ลักษณะของลูกไก่ป่าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่ต่อครับ ไก่ต่อสายหมานครับ หมานแท้แน่นอนครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็มีเชื้อไก่ป่าอยู่นำประมาณสัก 10% ก็ว่าได้ เชื้อไก่ป่า แต่ว่าแม่ไก่ต่อตัวนี้มีครับ มีตัวนี้ แม่ไก่ต่อตัวนี้ก็จะมีเชื้ออยู่ประมาณ 10% ครับ ตัวนี้พ่อไก่ต่อ พ่อไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ต่อสายนับดอกครับ อกแดงครับ อันนี้ครับ ตัวนี้ก็อยู่นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้อยู่นี่ครับ นี่ครับ หากินอยู่จังซี่แหละ ตัวเดียวโดดๆ แหละครับ ครับ นี่ครับ มาลางเทื่อผมก็ได้เฮ็ดคลิปพิเศษกับ For One Chicken Show ครับ For One Chicken Show ครับ For case by case ครับ อันนี้คอนเฟิร์มครับ นี่เป็นลูกไก่ป่าแท้ 100% ครับ แต่พันธุ์ผสม เชื้อไก่ป่าเนี่ย มันเลือดสูงครับ นี่คือให้เห็นคือครับ บ่แม่นว่าผมสิมีแค่ตัวเดียวครับ อันนี้ก็คืออีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดรุ่นเจี๊ยบๆครับ อีกชุดที่ใหญ่แล้ว ขันแล้วก็มีครับผม และชุดที่ว่าที่กำลังฟักไข่อยู่ที่สวนยางแล้วก็มีครับ ยังบ่ได้ไปเอาครับ สงสัยแตกมื้อนี้แหละครับ ว่าจะเป็นจั่งใดผมก็ยังบ่ฮู้ครับ ก็ถึงกำหนด พอผมไข่ฟักไข่ยามใด วันที่เท่าใดผมก็จดไว้ครับ ก็บ่แน่ครับ มื้ออื่นอาจสิลงไปเบิ่งครับ ไปเอาขึ้นมาครับ นี่คือไข่ลูกไก่ป่าครับ สำหรับท่านใดสนใจลูกไก่ป่าก็ติดต่อมาได้ครับผม นี่คือลูกไก่ป่าขนาดแท้ครับ นี่ครับ สิตื่นคนครับ สิตื่นคนครับ นี่คือลูกไก่ป่าครับ คอยให้เบิ่งครับ ให้เบิ่ง แล่นมาทันทีครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่คือผมเลี้ยงครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ คือนกบ่ครับ คือครับเนาะ ครับ อกดำครับ อกสีดำ คือน่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ก็บ่ ต้องให้เบิ่งครับ นี่ครับ ลักษณะ อันนี้คือลักษณะลูกไก่ป่าครับ ลูกไก่ป่าแท้ครับ ครับ นี่ครับ สีครับ บ่ลายบ่หยัง สีคือสีใบตองแห้งครับ นี่ครับ สีอย่างเดียวคือว่า บินบ่เก่งครับ เพราะว่าบินบ่เก่ง สิแตกต่างจากไก่ต่อไก่แจ้ครับ แต่ว่าตอนน้อยๆเนาะ แล่นเร็วครับ พอบินบ่เก่งเพราะว่าหยัง เพราะว่าคนเลี้ยงครับ แล้วก็ขัง แต่ถ้าเป็นไก่ป่าแท้ 100% พอเป็นไก่ป่า 100% แท้จากป่า แม่เป็นไก่ป่า 100% แท้จากป่าน่ะ สิบินปิ๊บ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  อันนี้คือไก่ป่าเลือดสูงคือกันล่ะครับ 100% คือกันครับ แต่ว่าช่วงน้อยๆส่ำนี้บ่ค่อยบินครับ แต่ถ้าใหญ่ขึ้นมากกว่านี้ประมาณสัก 4-5 เดือนน่ะ บินเก่งขนาดครับ บ่ต้องห่วงครับว่าบินไกลขนาดใดแล้วครับ โอ้ ไกลครับผม หมาไล่เอาบ่ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็คนเอาก็เอาบ่ได้แล้วครับ บินคือไก่ป่าทั่วไปแหละครับ สมมุติว่าถ้าได้บิน แต่ว่าน้อยๆสิบ่บินครับผม ครับเนี่ย ผมให้เบิ่งให้ดูครับ เป็น ครับ ซุมนี้ก็อยู่นี่แหละครับนี่ ครับ อันนี้บ่แม่นว่าทำคลิปหลอกๆ บ่แม่นครับ ข้างใต้ก็เป็นไก่ มีไก่อยู่ครับ ข้างใต้ก็มีไก่อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งครับ จะเปิดให้เบิ่งครับ นะครับ เปิด ปึ๊บ ก๊อก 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 ครับ ครับ เป็นตัวไก่ต่อ นะครับ ยืนอยู่ ยืนอยู่เท่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ซุมนี้ก็มีครับผม แต่ว่าแม่ไก่ต่อตัวนี้บ่ให้ตัวนี้เข้าคุ้มครับ บ่ให้ตัวนี้เข้าคุ้ม ผมก็เลยต้องเอามาเลี้ยงครับ ตอนนี้บ่เข้าคุ้ม บ่ให้เข้าคุ้ม เพราะซุมนี้ก็อยู่นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ครับ ไก่ต่อตัวนี้สายหมานครับผม ไก่ต่อตัวนี้สายหมาน นี่ก็คือผมให้อยู่จั่งซี้แหละครับ นี่ครับ ให้เบิ่งปั๊บ นี่ครับ ลักษณะ ผมก็สิเลี้ยงอยู่แบบนี้แหละ เลี้ยงแบบบ้านๆ ครับ เลี้ยงแบบบ้านๆ ผมเลี้ยงอยู่ไสก็เลี้ยงแบบบ้านๆ ลักษณะการเลี้ยงของผมก็เลี้ยงแบบนี้ครับ เลี้ยงบ้านๆ ครับผม นี่ เลี้ยงอยู่ในท่อครับ ง่ายๆ ครับผม คำว่าเลี้ยงง่ายบ่ ไก่ ลูกไก่ป่าพันธุ์ผสม เลี้ยงง่ายครับผม ปัญหาของผมก็คือสิหมากับแมว เพราะว่าผมบ่ค่อยได้อยู่บ้านกลางค่ำกลางคืนครับ แต่ได้อยู่บ้านตลอด ทั้งกลางค่ำกลางคืน ผมปล่อยได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับ แต่ว่าผม <coughs> สิปล่อยบ่ได้ครับ เพราะว่าช่วงกลางคืน เวลาตอนเช้าไก่สิลงจากคอนเนี่ย ทั้งหมาทั้งแมวครับ ก็สิมากินลูกไก่ครับผม ให้ดูครับ นี่ ตัวนี้ก็อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้คืออยู่จั่งซี้แหละ มีคนเลี้ยงครับผม ลักษณะ นี่คือลักษณะของลูกไก่ป่าครับ แต่ว่าขาเรียว สิออกดำๆ แหน่ก็ขา จะออกประมาณนี้ครับ ก็ <coughs> ประมาณเกือบ 2 เดือนแล้วครับ ประมาณเกือบ 2 เดือน ก็โอเคครับผม ก็เนี่ย ผมก็เลี้ยงอยู่จั่งซี้ครับ อยู่กับคน คนไปไสก็ไปครับ ครับ ง่ายครับผม ไก่นี่ครับ ครับ สิลงไปเล่นกับหมู่ครับ ครับ ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ลูกไก่ป่าครับ ครับ การเลี้ยงลูกไก่ป่าก็เลี้ยงแบบนี้แหละครับ ผู้นี้คนเลี้ยง ฝั่งนี้จะเป็นแม่ไก่ต่อเลี้ยงอยู่ในท่อครับ ไม่เห็นครับผม ครับ พบกับอาจารย์เด่นดีเจหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ ทางช่องยูทูบอาจารย์เด่นจินพละครับผม